สภาพศพมนุษย์ที่พบในสุสานฝังศพอายุ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ปีในตุรกีเกิดการค้นพบเครื่องประดับหินที่นำเข้าใส่ในตรงปากและหูของโครงกระดูกมนุษย์ พร้อมยังมีร่องรอยการเจาะที่ฟันล่างของกะโหลกศีรษะ ซึ่งสันนิษฐานว่ามนุษย์ในอดีตเคยใช้เครื่องประดับเพื่อประดับตัวและน่าจะมีความสนใจในรูปร่างของตนเองการค้นพบนี้เป็นเครื่องหมายที่ชัดเจนเกี่ยวกับการประดิษฐ์และการคิดเชิงวิทยาศาสตร์ของมนุษย์ในยุคก่อนประวัติศาสตร์ที่เป็นเหตุผลในการศึกษาและทำความเข้าใจเกี่ยวกับอดีตของมนุษย์อีกครั้ง ในเวลาเดียวกันเมื่อทีมนักโบราณคดีศึกษาอุโมงค์นี้ พวกเขายังค้นพบถุงกระดาษเรียบที่ฝังอยู่ภายในลักษณะที่สันนิษฐานว่าน่าจะเก็บเมล็ดพืชเพื่อใช้เป็นอาหาร ซึ่งเป็นหลักฐานที่ชัดเจนแสดงถึงการเก็บเกี่ยว และการใช้ประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติ ในยุคก่อนประวัติศาสตร์ นอกจากนี้พวกเขายังพบเครื่องมือหิน และอุปกรณ์เครื่องมืออื่น ๆ ที่ใช้ในการล่าสัตว์ และการเก็บเมล็ดพืชเป็นหลักฐานเพิ่มเติมที่บ่งบอกถึงวิถีชีวิต และการเจริญเติบโตของมนุษย์ในยุคก่อนประวัติศาสตร์ การค้นพบนี้เป็นข้อมูลที่สำคัญที่ช่วยให้เราเข้าใจเกี่ยวกับการก่อตั้งของสังคมมนุษย์ ในยุคก่อนประวัติศาสตร์ต่อและการเริ่มต้นของการใช้เครื่องมือ และเทคโนโลยี เพื่อดำเนินชีวิตและประสบความสำเร็จในการเอาชนะสิ่งแวดล้อมที่ท้าทายของพวกเขาไปด้วยกัน